คุณผู้ฟังคะรัฐบาลนะคะผลักดันสำนักงานองค์การส่งเสริมกิจกรรมโคนมแห่งประเทศไทยหลังใหม่ค่ะเป็นศูนย์กลางแหล่งเรียนรู้โคนมอาชีพพระราชทานรองรับการก้าวสู่ผู้นำอุตสาหกรรมนมไทยอาเซียนนะคะเรื่องนี้นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็บอกนะคะว่าระหว่างที่ท่านเป็นประธานเปิดอาคารสำนักงานองค์การส่งเสริมกิจกรรมโคนมแห่งประเทศไทยแห่งใหม่นะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะองค์การส่งเสริมกิจกรรมโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคค่ะ
ครับ
ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางนะคะในฐานะผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กหรือนมวัวแดง
อืม
นะคะเป็นองค์กรชั้นนำด้านอุตสาหกรรมนมที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศแล้วก็กลุ่มประเทศอาเซียนครองสัดส่วนการจำหน่ายในตลาดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะไม่ต่ำกว่าปีละ เก้าพัน ล้านบาทได้มีการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะปัจจุบันอสคกรุงเทพมหานครยังไม่มีที่ทำการเป็นของตัวเองค่ะจึงได้จัดทำโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานอสคแห่งใหม่ขึ้นเพื่อจะให้เป็นสำนักงานถาวร
ครับ
แล้วก็จะได้มีพื้นที่กว้างขวางไว้ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆได้สะดวกง่ายและรวดเร็วกว่าเดิมเพื่อเตรียมผลักดันให้เป็นองค์กรชั้นนำด้านอุตสาหกรรมนมทั้งในและต่างประเทศค่ะโดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนและตั้งเป้าหมายตลาดสำคัญก็คือประเทศจีนประเทศเวียดนามเนื่องจากเป็นประเทศที่กำลังซื้อสูงนะคะแล้วก็มีสัดส่วนประชากรเยอะรวมทั้งเร่งรณรงค์ให้คนไทยเห็นความสำคัญของการดื่มนมโคแท้
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
จากน้ำนมโคที่ได้จากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมประเทศไทยตลอดจนสืบสานรักษาต่อยอดอาชีพการเลี้ยงโคนมซึ่งเป็นอาชีพอันทรงคุณค่านั่นเองค่ะ